สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องอีสานสเตชันนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มาวันนี้สิพามากิน จุเนื้อนะครับ วันนี้เราอยู่บ้านสวน บรรยากาศตอนเช้าๆครับบรรยากาศดี บรรยากาศอยู่สวนเฮามื้อนี้ครับ ตอนเช้านะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮียหมีจุเนื้อครับ เนี่ยไปเบิ่งกันครับ ขายนะครับขั้นนี้ครับใครอยากได้สนใจมาซื้อ <laughs> ขายครับ อะไรครับมาได้ ฮะ เอาเบิ่งครับ
เอารีโมทเพื่อนมาปิดแอร์ในห้องนี้นะ
พาเบิ่งเฮียหมีจูเนื้อ
มึงบ่เอียด
แค่ยังครับวันนี้
ลาบงัว
กำลังออเพีย
รีโมทตรงนั้นเอามาปิดอันนั้นเด้อ
นี่หมดที่ไหน
ในห้องรีโมทอันเดียวกันเนาะ
ซื้อมาหรอเพื่อนบ่
ฮะ
นี่ครับเนื้อใหม่ๆเลย
ฮะหนู
นี่ สดๆครับ สดเดี๋ยวเราสิเบิ่ง นี่ครับผัก
ฮะ
ไม่ถึง
เพื่อนจานกล่องกินนั่นบ่
บ่เห็นเลย
เอา
เดี๋ยวโทรหามัน
ก้อนบ่แม่นบอก
อาบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดจักหน่อยหนึงครับ นี่ครับเหี้ย ขี้เพี้ยครับใหม่ๆเลย
ต้องสองพวงผมตามอยู่แล้วพวงเดียวเลย
ผม บ่
หนู
โอเคครับเดี๋ยวเราเบิ่งวิธีการเฮ็ด
เอาอุ่น
เนื้องาม
ครับกำลังเฮ็ด
เนื้อเนื้อแนวนี้
ใส่หยังก่อนนี่
เพียโอบีตัวนี้แม่
ข่อยเป็นคนซื้อมาเนี่ยเอาเบียร์มาใส่
ใส่ได้แซ่บไรเอ้า
เปลี่ยนใหม่
เผ็ด
เกือบกูนั่นเมื่อนั้นอีหนูน้อยเอามาให้
บ่
เกือบดำ
ว่าน้ำโคก
เอาเบียร์ ใส่พริกเพื่อเทศ
ถ้ามันโคกมันเอาแล้วนะนี่ว่าบ่มักเป๊ปซี่บ่มัก
เฮ็ดแก้วแล้วก็นะครับนี่ครับแก้วสูตรเฮียหมีจะเป็น ผงสูตรได้หลาย
<laughs>
<laughs> นี่ครับ
ก็บ่หลายปานใดดอก
เนี่ยใส่ปลาหลายโพด นะครับบีจะเป็นบีแท้ ข้าวคั่วต้องไหม้ครับต้องใส่ได้หลาย
มากินเขียนบ่
เลยแค่ อยู่สวนครับมื้อนี้มื้อเช้า
โอ้ยเจ็บเอว
สากอน มาเด้อมาเด้อ
ตอน
เอาบีใส่ครับมานี่ พี่หาตรงอู
แม่นบ่นี่
มันมีสองอันนี่มีสองอัน
แม่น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 เอาตัวมันเบิดก่อน ตัวนี้ต้องหาขวดน้อยๆมาใส่โอ้อันตรายที่หายเลย
ยังหนูน้อยที่กินบ่
โอ้ก็กูน่ะกูสิเมียนมือนั่น
แม่นเพียบ่ล่ะ
จำมาสิ
เบิ่งดีๆดมกินเบิ่ง
แม่นหอยดมมันก็ฮู้ตัวเนาะ
ใส่อันนี้บีแท้นะครับบีแท้ซื้อน้ำลุงรัดมานะครับ
เราคือน้ำตื่นเลยครับ
ถึงว่าผิดเลย
หั่นผักบ่
ดี ผักก็งามงามบ่ได้ล้าง
เอาคือบ่ล้างเนี่ยโอ้ย
บ่ล้างแล้วแต่เมื่อคืนผู้เดียว
นี่ครับอยู่กับเฮียหมีวันนี้เฮียหมีหยุด ปฏิภาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกครับ วันนี้
ดีพอดีมา
หือ
พอดีมา
เออบักไก่แน่บักไก่มันมาดิ
มันมาอยู่
เออนั่นเนี่ยมันโทรหาอยู่วัน นี่ครับ ครับมันเพียใหม่ๆสดๆครับกับเนื้อ งามๆมื้อนี้เนื้อสวยๆครับ
ชิมมืออาจารย์ โอ้ยแมงวัน ป้าเขียวเป็นตาแซ่บว่ะ
สุดยอดบ่
ป้า
เอา ซอยเนื้อลาบนี่เลยไอ้กูสิมักให้เด้อ มากินจุเนื้ออยู่สวน จุเนื้ออยู่สวนนี่เด้อมา
อืด
โอเค
ทดลองตับก่อน คันแทรน่ะเขียวบ่ดีกินบ่ได้นี่
ครับเนื้อใหม่ๆสดๆครับ ผักใหม่ๆผักเหี่ยวๆครับมื้อนี้เขากินแบบเหี่ยวๆครับ <laughs> เนี่ย นี่ครับ กินแบบเหี่ยวๆ นี่ครับข้าวคั่วบักพริกบีเบอร์อยู่นี่เบิด
เอากินจุ
นี่ ครับ สุดยอด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สุดๆ
ไปสิมาล้ำไหม ไปสิมาเนี่ย
ขอทาย
แก้วเสียบไปมัน
ระดับเท่านี้แล้ว นี่ครับ เสียนะครับ
คันเทรนา
เรื่องไหนครับ
ยำว่าขาด
เนื้อดีปะ
เนื้อดีครับ
นี่ครับสดๆใหม่ๆครับนี่ เขากินแบบสดๆครับเนี่ยมี ซอยเนื้อลาบเลยเนาะ
ตุยลาบดูมา
นี่ครับ
เขาซา
นี่ครับสดเนื้อสดแห้ง อย่าลืมกดติดตามช่อง อีสานสเตชันด้วยครับ สถานีอีสานมีเรื่องเล่าของวิถีอีสานวิถีชาวบ้านทั้งเบิดนะครับอยากเบิ่งหยังผมสิพาไปเบิ่ง <laughs> กินเหล่าหลายเสียงบ่มี นี่ครับเดี๋ยวจะเฮ็ดผมจะเฮ็ดซกเล็กให้กินแซ่บๆแต่ตอนนี้เฮียหมีเฮ็ดแจ่วนะครับแจ่วสูตรเฮียหมีคือแซ่บนะครับ
แซ่บเนาะ ไม่สะดวกหลายปาน
โอ้ยเอาไปเนี่ยครับบ่เห็นบ่กล้าเอาเลย
เพีย งามๆ นี่ครับ
เอาเขาใช่ไหม
นี่ใส่เข่าพร้อม น่ะ แซ่บหลาย เพียแล้วดีเพียดีแห้งครับมื้อนี้ นี่ครับจิ้มสดๆ เอา
นะครับ
ไปบากกันนะเฮ็ดได้เบิ่งกันนะ เอ้ยเร็ว
เจ้าปั้นเข่ามาแล้ว
ชื่อหยัง
ครับเนี่ย
เอาเบิ่ง แต่แซ่บอีหลีบัดนี้
คุยไรบ่ได้
ว้าว บอกให้อยู่ตับดี
ครับบ่กล้ากินเลย
บรรยากาศดีครับ
ตับหวานเนี่ย
ต้อยมันกันนะ
โอเค
นี่ครับ มันเป็นคันเทียมานี่นั่นอีหยังขึ้น
เงี้ยนี่วะ
คันแท้นะคันแท้นะ เห็นมันถือคันแท้จะให้ถือหงอนไป
นี่หอดหยาไป บีที่อีกนิดนึงวะใช่อีกวะ
พอ
พอดีมั้ย
ม้วนนี้มีครับ
แซ่บครับบรรยากาศกินอยู่สวน อยู่กกตาล3ต้น
งาไป
จ้างรถเฮียมา
โอ้ยเวียกจ้างรถแห่มากวันนี้
ตาได้มั้ย
โอ้มันหวานกันนะ
นี่ครับ กับเฮียหมี
ผสมน้ำมันเครื่อง
เฮ้ย
เพราะว่าเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาครับ
เมื่อเปลี่ยนมันแข็งมืด
<laughs>
มือคือดำตายกัน พูดคนใส่เนี่ย มือดำพะโล้เว้ย
ที่มันแข็งมากหรอ
สุดยอดครับนี่ครับ เบิ่งเลยครับ
อืม
นี่ ครับวิธีกิน นี่ครับตัวครับมีไงนะครับ เรื่องผมกิน บรรยากาศอยู่บ้านสวน เป็นไงครับแซ่บบ่
อืม
ปักเตียงโอ้ยกัดใส่เอาม้วมเข้าไป
อืม มาเลย
สวัสดีครับ มาเบิ่งเฮียหมีกิน เนื้อ ได้เนื้อไม่ใส่ก่อน
น้ำพญารัต
แซ่บบ่ครับเอาอีใบบัวไปกินน้ำเนี่ยเอิ้นเมียไปกินน้ำ จังหวะสินี่ครับ สิซกเล็กให้เพิ่นกินนะครับ
กินสิ
ไก่เอาไหมไก่เอา
กินจังไหนวะเนี่ย ไม่เห็นแล้ว
บัว
หนุ่มไปยัง มันตำสปริงออน อืม
นะครับ
เขาโอ้ย
น้องลุงมาจากกรุงเทพ ไก่น้อย
เอารถคนหนับเหรอ
กินจุกันนะครับ นี่ครับเนื้อ
3,000 กีบ
สดๆครับ
สาม
อันนี้คือของดีกัน ใส่อ่อนแต่เนื้องามไม่ดีเด้ กินเพื่อพุ่นคนยุงเทพเด้อ นี่ครับ คุยเพียเข้าไป เวลาคุยจริงๆ
โอ้ยเห็นไปทั่ว
อ้าว นี่ครับ
สดลงไป
ยอมเนี่ย
หืม เห็นไหม
ยอมไหม
อยากจะกินด้วยหนึ่ง
ต้องการเดียวไหม
อืม
แซ่บปะ
อืม
อ่า
ไก่มาเปิดอูให้แม่ครับมือ
เอออุ้ยยัง
เปิดอูให้ยายหน่อยครับ
อืม
เอาลูกมาอย่างเร็ว
เอาเรื่องบ้านหมดเลย
ฮะ
ลูกไหม
เอาไว้บ้าง คือมุมนี้ได้อยู่งาม กี่นาทีแล้ว
ครับกินนี้ครับเฮียหมี
อืม
นี่ครับ
อันนี้30 กีบพันตับ
นี่
นี่ ของแท้
ไก่น้อยมาจากกรุงเทพครับ มากินจุเนื้อน้ำมื้อนี้
ปรุงแบบ
มา
ซ้ำนี่เนาะ
เล่นบ้านไม่ปรุงพี่ปรุงใกล้ๆวะ
ถึง
เก้าครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอีสานสเตชันนะครับสถานี อีสาน
อืม
มีเรื่องเล่านี่ครับเขาสิพาไปกินนั่นกินนี่ไปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่
อืม
บ่เบิ้งอย่างเดียวแต่หี <laughs> มื้อนี้สิพาเฮียหมีไปหา เลาะครับหาเฮ็ดงานนี่ครับเพิ่นกำลังคนลาบ
นี่มีไปเถอะ
เฮียหมีกำลังคนลาบนี่ครับสูตรเฮียหมีคือใส่ข้าวคั่วได้หลายครับข้าวคั่วต้อง คั่วใหม่ๆ
พอพอพอ พอพอพอ
ครับเพิ่นกำลังสุกเหล็กครับ ไก่น้อยร้อยล้านนะครับมายามบ้าน
ยามบ้านยามซ่อง
มาเล่ นสวนนะครับเฮียหมีเป็นคนเฮ็ด สุกเหล็กนะครับนี่ครับ แต่ว่าเคยซอยซ่าดูดิ
โรงเรียนเนาะโรงเรียน
สองคนเป็นเซี่ยวกันครับ
หลังเรียน
นี่โอ้ยเลือดลอย
ใบหูมีดิครับ
ต้องร้อย
เลือดลอยๆครับ
ใบหูมีบ่
เออมีหรอกใส่ลง
อยู่แบบ
ทำนี่บ่
ทำนี่นะ
อีสานครับ เมื่อนี้อยู่สวนกล้วย ครับ
เดี๋ยวมึงเอาผักชีลงอยู่ไง
เดี๋ยวตีลา
หั่นมันเลย
หันได้บ่
เพิ่นพากัน
หั่นเลย หั่นเลยเห็นไหม
เฮ็ดซกเล็กกิน
นี่ผักชีใส่
หัน
อะไรหอม
บ่ได้บ่
อืม
เบิกไป
เอาม่วงห้ากว่าม่วง
หากอยู่ไสบ่ได้เมาหรอ สูตรเฮียหมีครับมื้อนี้
เฮียหมีดิบ่ฉายาเฮียหมีบ่
เฮียหมีสายจวด
ดอย เดียดดอย
สร้างห้าง
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิกินครับ
นี่ครับ เดียดเดียดดอย เดี๋ยวผมจะเพิ่งเอา หามันอีก ต้องสร้างหัวน้องไปใส่หรอ นอนหรอบอก
เลย
โอ้
เอา
อือฮึ
เริ่มกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แล้วหรือเปล่าครับ
ไป
สุกเล็กสุกเล็กสุกเล็ก
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
อืม
คุยผักใส่
อืม เขาห้า
หมาไม่เสร็จเลย หมาไป
เจ้าเบิ่ง
โอ้ยเลือดแบบร้อยครับ
พูดนะสดเลือด
โอ้ แซ่บแห้งเนาะ
ครับ แบบมักร้อยเนี่ย งาม
นี่ครับเลือดลอย
คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง
เนื้อใหม่ๆครับนี่ไก่น้อยครับ
คำเขาใหญ่
เดี๋ยว
โบ๊ะ
สุดยอดครับ เนื้อสดแห้ง